สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงปีนักษัตริย์นะคะสำหรับคนที่เกิดปีวอกนะคะ ประจำเดือนธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ จะเป็นดวงสิ้นปีนะคะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะก็จะเป็นการดูดวงในเรื่องการงานการเงินสุขภาพความรักนะคะ ของคนที่เกิดปีวอกนะคะ ให้ไพ่เล่าเรื่องมาด้วยความแม่นยำนะคะหมอก่อนจะไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ หมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปการแจ้งเตือนใหม่ๆของหมอเม้นรับแต่พลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะคะสำหรับคนที่เกิดปีวอกนะคะ เข้ามาเห็นในคลิปวิดีโอนี้นะคะ อธิษฐานจิตทำสมาธิเอ่ยชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดทุกครั้งและขอให้ไพ่เล่าเรื่องมาด้วยความแม่นยำนะคะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นค่าครูให้หมอสักนิดนึงนะคะ จะเป็นการดูดวงในเรื่องการงานการเงินสุขภาพความรักนะคะ ดวงสิ้นปีนะสำหรับปีวอกค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ ว่าไพ่เล่าเรื่องมาด้วยความแม่นยำนะคะไพ่ของหมออาจจะเตือนหรือย้ำอะไรบ้างนะคะ ขอให้ดึงดูดพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่เข้ามา อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้นะตรงนี้นะคะ เรามาดูกันเลยสำหรับคนที่เกิดปีวอกนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างดวงสิ้นปีนะคะ ส่งท้ายปีเก่าเนาะสิ่งที่หมอบอกค่ะต้อนรับปีใหม่ค่ะ มาดูเรื่องการงานการเงินสุขภาพความรักโชคลาภเลยนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในเดือนนี้เนาะอ่ะ การงานค่ะเป็นอย่างไรบ้างเรามาดูกันเลยค่ะ ในเรื่องการงานนะคะ มีความต้องย้ำคิดย้ำทำนิดนึงในช่วงนี้นะคะ งานเห็นผลไหมเห็นผลค่ะ แต่อย่าใจร้อนอย่างเดียวที่หมอจะเตือนหรือบางครั้ง อย่าเอาคนอื่นมาเปรียบเทียบในการทำงานของเรานะคะ เรามั่นใจว่าตัวเรามีดีในจุดของเรานะคะ หรือบางครั้งไปเปรียบเทียบคนอื่นมากเกินไป คุณจะรู้สึกท้อหรือเหนื่อยใจได้ ให้ระวังไว้นิดนึงบางทีเหมือนหืดขึ้นคอค่ะทำงานต้องเหนื่อยแล้วก็มาดูในด้านของเรื่องการงานคุณอาจจะมีการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมหรือว่าเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เรียกพบตัวในการพูดคุยเจรจาในเรื่องการงานหรือปรึกษาหารือค่อนข้างจะไปในทางที่ดี อะไรที่มันผ่านไปไม่ได้หรือมันกระทบกระแท่นหน่อยหนึ่งในเดือนนี้ เดี๋ยวมันจะค่อยๆผ่านและดีขึ้นนะคะ ทุกอย่างต้องมีสติมีสมาธินะคะ มีกำลังใจในการทำงานมันจะได้ไม่ถดถอยในความคิดอ่านนะคะ ในช่วงนี้มันอาจจะมีความคิดทั้งดีและไม่ดีเข้ามาในเวลาเดียวกันใครที่ทำงานด้านสีเทานะคะ ต้องระวังเนาะบางทีการโดนเอารัดเอาเปรียบหรือว่า เขาเห็นในด้านเชิงธุรกิจมากเกินไปเลยไม่รู้สึกคำว่ารักหรือปองดองเขาอาจจะหักหลังแทงข้างหลังเราได้ในเรื่องของการเงินนะคะ หรือเกิดการโกงในเรื่องการเงินคดีความเกิดขึ้นต้องระวังไว้นิดนึงนะคะ ในสายงานที่ทำอยู่นะคะ หรือเราเป็นแพะรับบาปแทนเขาเนาะให้ระวังไว้หน่อยค่ะ มาดูในด้านอของ ครอบครัวคนที่มีคู่ในช่วงนี้คะไปไหนไปกันเฮไหนเฮกันในช่วงนี้จะรู้สึกว่าตัวติดกันเสมอ และมีอะไรนะคะ ค่อนข้างจะโรแมนติกหวานกันมากขึ้นหรือว่าภรรยาสามีช่วงนี้เซ็กซี่มากขึ้นลักษณะประมาณนี้นะคะ หรือว่ามีอารมณ์พร้อมบวกตลอดในเรื่องของ สิบแปด บวกก็ได้สิ่งที่หมอบอกค่อนข้างจะไปในทิศทางที่ดี ถ้าเกิดใครปล่อยช่วงเวลาที่ระยะนานๆมาในช่วงนี้ก็อาจจะเป็นช่วงจัดเต็มของ สิบแปด บวกที่หมอบอกค่อนข้างจะแบบถ้าเกิดทำงานไกลๆมาเจอกันนานๆทีอย่างเงี้ยอาจจะบ่อยลักษณะประมาณนี้นะคะ ความคิดถึงความหึงหวงเกิดขึ้นเนาะก็คือดูแล support ตัวเองให้ดีมันก็ดีอยู่แล้วค่ะ มาดูในด้านของคนที่โสดไม่สนิทความสัมพันธ์ได้ชัดเจนในช่วงนี้นะคะ ตัวเอง อาจจะมองหาคนใหม่ๆหรือว่าโฟกัสความรักใหม่ๆที่มันดีขึ้นหรือบางคนอาจจะมองจากที่เคยคบคนอายุน้อยกว่าจะคบคนอายุมากกว่าก็ได้นะคะมันมีเหตุมีปัจจัยเพราะความรักมันไม่สมหวังมาหลายรอบแล้วแล้วบางทีเราเจอคนที่อายุเดียวกันเท่ากันหรือน้อยกว่ามันอาจจะเอาแต่ใจมากเกินไปหรือไม่รู้จักคำว่า support คุณก็อาจจะมองหรือเปลี่ยน change ทัศนคติ change ความคิดคุณว่ามาในความคิดที่แบบว่าหาคนที่อายุมากกว่าดีกว่าที่เขาพร้อม support หรือดูแลให้ความช่วยเหลืออุปถัมภ์เราได้ก็ได้หรืออาจจะบางคนบางกรณีอาจจะมองถึงรักทางไกลหรือว่าบางคนบางกรณีมีเพื่อนชาวต่างประเทศอยู่แล้วชาวต่างชาติเนี้ย เขาอาจจะติดต่อหรือนำพาคนที่เขารู้จักมักจีมาเป็นคนที่ดีหรือไว้ใจได้ให้คุณก็ได้นะคะสิ่งที่หมอบอกเนาะมันรับพลังงานไปค่ะมาดูในด้านของคนที่โสดสนิทนะคะในช่วงนี้มีความคิดนะคะมีความกังวลจะเริ่มต้นใหม่นะคะแต่ก็ยังมีความลังเลเพราะกลัวว่าคนใหม่ที่จะเข้ามาจะโอเคไหมใช้ได้ไหมหรือรู้สึกว่าทัศนคติไปด้วยกันได้ไหมมีความคิดบวกตรงกันไหมคุณมีความเห็นหรือมุมมองที่แตกแยกกันไปไหมนะสิ่งที่หมอบอกนะคะแต่ถามว่ามันเคลียร์ตัวเองได้ไปในโฟกัสในด้านที่ดีนะคะสิ่งที่หมอเห็นคุณก็จะมีความรู้สึกว่ามันใช่มันโอเคมันถูกต้องลักษณะประมาณนี้ค่ะก็เลยอาจจะตัดสินใจคบหาและดูใจกันก็ได้ถ้าเปิดใจปุ๊บบางทีสิ่งที่คุณไม่คาดคิดมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดมันอาจจะดีกว่าที่คุณคิดหรือว่าคุณคิดแง่ลบไว้มันอาจจะเป็นแง่บวกก็ได้สิ่งที่หมอบอกทุกคนมันต้องมีความเขาเรียกอะไรลองผิดลองถูกในชีวิตค่ะทุกคนความรักมันเป็นสิ่งที่สวยงามเสมอเหมือนที่หมอบอกนะคะเริ่มต้นใหม่ไม่มีคำว่าสายค่ะฟ้าหลังฝนยังมีสิ่งที่ดีรอคุณอยู่เนาะมาดูในด้านของ สุขภาพในช่วงนี้นะคะก็จะเป็นในด้านของสายตาตาผ้ามัวนะคะการปวดเมื่อยคอบ่าไหล่นะคะหรือแม้กระทั่งบางคนบางกรณีอาจจะต้องมีการผ่าตัดกระดูกหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะเกิดการอักเสบจากการออกกำลังกายหักโหมมากเกินไปหรือบางคนบางกรณีอยากศัลยกรรมตกแต่งนะคะนะหน้าอกหน้าใจลักษณะประมาณนี้หรือรูปร่างตัวเองนะคะลดไขมันส่วนเกินก็ได้สิ่งที่หมอบอกทำได้เลยนะคะเป็นได้ทั้งหญิงทั้งชายในช่วงนี้ก็อาจจะมีแผนทำก็ได้สิ่งหมอบอกนะคะหรือเจอคลินิกที่ดีโรงพยาบาลที่ดีแล้วเขามีส่วนลดที่ดีโปรโมชั่นถูกใจคุณอาจจะต้องจ่ายเงินก้อนก็ได้ที่หมอบอกนะคะในช่วงนี้เนาะอ่ามาดูในด้านของโชคลาภนะคะสิ่งที่หมอบอกเนาะโชคลาภอาจจะได้มาทางด้านของ อ่าคนรักคู่ครองให้โชคหรือว่าการทำงานหักโหมของเราเก็บเงินเก็บทองหรือบางคนบางกรณีอาจจะคิดที่จะซื้อคอนโดอสังหาริมทรัพย์เป็นของตัวเองก็ได้ในช่วงนี้มีเกณฑ์สูงเช่นกันมันอาจจะได้โชคช่วยอำนวยมาในด้านการทำงานหนักๆของเราเป็นของขวัญของกำลังที่ถูกใจเราในก่อนสิ้นปีก็ได้นะคะสิ่งที่หมอบอกเนาะเป็นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปถ้าใครจะศึกษาหาความรู้หรือเราเรียนเขียนอ่านในช่วงนี้จบการศึกษาแล้วอาจจะได้งานปุ๊บปั๊บเลยหรือคุณไปสมัครปุ๊บได้รับงานเลยก็ได้นะคะความโชคดีอย่างหนึ่งที่หมอบอกเนาะแต่ระวังในเรื่องของเงินค่ะถ้าเป็นเงินสีเทาการทำงานสีเทาก็ต้องระวังในด้านของการกลโกงหรือการโดนเอารัดเอาเปรียบหรือว่าต้องขึ้นโรงพักนะคะเนาะขึ้นลงขึ้นศาลที่หมอบอกคดีความต้องระวังให้ดีๆนะคะที่หมอเตือนเนาะอ่ะสิ่งที่หมอบอกนะคะหมอนิ่มเนาะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะขอให้คนที่เกิดในปีนักษัตริย์ทุกๆนักษัตริย์นะคะมีแต่ความโชคดีร่ำรวยทุกคนประสบความสำเร็จนะคะมีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาข้อหามยามร้ายจากหนักก็ขอให้กลายเป็นเบาจากร้ายก็ขอให้กลายเป็นดีนะคะพบเจอคู่ที่ดีศีลเสมอกันเข้ามานะคะได้สวมแหวนแต่งงานจดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมายทั้งไทยและต่างประเทศนะคะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ ขอให้คุณเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ ไม่ว่าจะขึ้นเหนือล่องใต้นะคะเนาะสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าเลยนะคะ หมอนิ่มเป็นกำลังใจให้นะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ